โดยเจ้าบอสของ Shinrin world เนี่ยจะมีชื่อว่า Shellback Shogun นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งจุดเกิดของบอสเนี่ยนะครับเราสามารถเปิด map ขวาบนเพื่อดูจุดบอสได้นะครับและวิธีในการเข้าร่วมการต่อสู้กับบอสเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเข้าวงต่อสู้แล้วก็รอจนกว่าบอสนะครับจะปรากฏตัวขึ้นมาได้เลยนะครับซึ่งเจ้า Shellback Shogun เนี่ยก็จะเป็นบอสที่มีลักษณะนะครับเพื่อนๆเป็นมังกรที่มีลักษณะคล้ายกับเต่านั่นเองนะฮะซึ่งในการต่อสู้กับเจ้าบอสตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 phase ด้วยกันนะครับโดยใน phase สุดท้ายเนี่ยเจ้า Shellback Shogun นะครับจะมีการปล่อย skill ก็คือเป็นต้นไผ่ที่จะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตีตะเกียงนะครับเพื่อนๆที่จะโผล่มารอบๆสนามนะครับเพื่อที่จะโจมตีเจ้า Shellback Shogun ใน phase สุดท้ายด้วยนะครับและหลังจากที่เราเอาชนะเจ้า Shellback Shogun ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้รับของรางวัลซึ่งของรางวัลในการเอาชนะเจ้า Shellback Shogun เนี่ยจะมีโอกาสในการได้รับ Shinrin Egg นะครับแล้วก็ Shinrin Token นะครับตั้งแต่ 1 เหรียญไปจนถึง 50 เหรียญสูงสุดเลยนั่นเองนะซึ่งจากที่ผมได้ลองต่อสู้มานะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นใครที่อยากลองก็สามารถมาต่อสู้กับเจ้า Shellback Shogun ได้นะและสำหรับใครที่อยากได้มังกรเท่ๆนะเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่ Pxlz Dragon Shop X หรือว่ากดที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ